ข้างห้องเงียบหายหลายวันจู่ๆกลิ่นเหม็นโชยออกมารวมตัวมุดท่อเข้าไปดูโอ้ยหักมุมสุดๆข้างห้องเงียบหายหลายวันจู่ๆกลิ่นเหม็นโชยออกมารวมตัวมุดท่อเข้าไปดูโอ้ยหักมุมสุดๆเขายังหายใจอยู่หนุ่มข้องใจเพื่อนห้องข้างๆเงียบหายไปหลายวันแถมได้กลิ่นเหม็นโชยออกมาแห่มากันทั้งหอมุดท่อเข้าไปดูโถเอ้ยหักมุมสุดๆเมื่อคนเราอยู่ในสังคมบางครั้งก็ต้องพึ่งพาเพื่อนบ้านข้างเคียงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆหรือผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ห่างไกลบ้านเกิดจะสังเกตได้ว่าพวกเขามักใส่ใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ เช่นเดียวกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้เว็บไซต์ ดอกบาว ดอท วี เอ็น ของเวียดนามรายงานกรณีชาวเน็ตส่งต่อภาพความวุ่นวายภายในเรื่องราวหอพักแห่งหนึ่งเมื่อผู้พักอาศัยสังเกตเห็นว่าผู้ชายที่อยู่ห้องข้างๆไม่ได้ออกมาจากห้อง สองถึงสาม วันแล้วจึงเริ่มกังวลว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเพื่อนบ้านรายดังกล่าวและตัดสินใจบอกเพื่อนบ้านคนอื่นๆให้เข้ามาร่วมกันตรวจสอบทันที ผมกลัวจริงๆคือไม่ได้เจอหน้าพี่ชายข้างห้องหลายวันแล้วเขาไม่ได้ไปทำงานไม่รับโทรศัพท์ อีกทั้งหอพักที่ผมเช่าอยู่ใกล้ตลาด ดังนั้นบางครั้งกลิ่นของท่อระบายน้ำก็เหม็นโชยขึ้นมา เนื่องจากมีการทิ้งทั้งเนื้อสัตว์เน่าเสียและขยะอื่นๆแต่ที่ทุกคนเริ่มรู้สึกหวาดกลัวๆเพราะวันนี้กลิ่นมันเหม็นแตกต่างจากปกติกลุ่มคนในหอพักจึงส่งพี่ชายที่กล้าหาญที่สุดคนหนึ่งปีนขึ้นไปฉีกสติกเกอร์ที่ปิดช่องลมออกแล้วมุดเข้าไปตรวจสอบภายในห้องนั้นก่อนเปิดประตูออกมาและแจ้งข่าวว่าคนข้างในยังหายใจอยู่โชคดีที่เขาเพียงแค่นอนเมาไม่รู้เรื่องอยู่ข้างในห้องเท่านั้นทำให้คนที่รอคอยต่างถอนหายใจออกมาพร้อมกัน ชายเพื่อนบ้านยังได้เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่าเราทุกคนที่เข้ามาเช่าหอพักแห่งนี้ล้วนเป็นคนยากจนที่มาทำงานแถวนี้แต่พวกเรารวยด้วยความรักหวังว่าทุกคนจะพบหอพักที่น่ารักเช่นนี้แบบที่พวกเราเจอ ทันทีที่เรื่องราวถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ก็ได้รับความคิดเห็นมากมายจากชาวเน็ต เช่น ความรักของเพื่อนบ้านมีความหมายมาก ละแวกนั้นถึงจะยากจนแต่ก็ดูสนุกสนาน ส่วนผมอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์และไม่รู้จักเพื่อนบ้านเลย แต่ถ้ากินเหล้าไม่ตื่น สองถึงสาม วันคิดยังไงก็น่ากลัวอยู่คนเดียวก็ต้องรู้จักดูแลตัวเอง จากนี้ไปฉันคงไม่กล้าวิจารณ์หรือนิน
Mở cửa đi, không mở cửa đi vậy. Phải cho mày không? Phải cho mày không? Mở cửa cái đó. Phải vô cho được cũng hay quá. Ông nội say, say không biết gì trơn.
Ờ hên ngay cầu thang ngay ngay cái đường vô luôn á.
Mày thôi chứ là tỉnh táo gì nữa.
Ôi trời, vậy mà kêu thức luôn hả trời.
Còn thở chưa chết.